วันนี้เราได้ค้นอะไร เจอของใหม่ๆเนาะบังเอิญ ทีมมาจากอินแปงเอาเครื่อง กับเครื่องบีบน้ำมันมา เราก็เลยทดลองเอา พื้นฐานง่ายๆซึ่ง เราเอาปาล์มไปทอดแล้วก็ เอามาลองบีบดูแล้วรู้สึกว่าเครื่องเขาดีมากมันแห้งแล้วน้ำมันก็ได้เยอะ ปริมาณ 50% ฮะเพราะว่า แล้วก็แยกเห็นชัดเจนว่ามันแยกมันไม่เป็นโคลน ซึ่ง มันเจอโดยบังเอิญเนาะบังเอิญเรามาเจอกัน ก็รู้จักกันเนี่ย <laughs> บุญพามาครับอ้าวมีอะไรจะคุย
โอเคครับก็เป็นความรู้ใหม่โดยบังเอิญนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเราก็คาดไม่ถึงว่าสิ่งที่จะสกัดออกมาแล้วได้น้ำมันเยอะเนี่ยมากๆเนี่ยนะฮะ ก็ซึ่งมันเป็นการที่ทำโดยบังเอิญนะครับก็เลย ได้สิ่งที่เป็นคำตอบนะฮะเอาข้างบนก่อนครับผม ครับ ก็เลยได้สิ่งที่คำตอบที่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากครับผม เอาข้างบนก่อน
ครับ แม่เห็นออกไหม
โอ้เบาๆเบาๆอาจารย์เบาๆเบาๆเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน
เดี๋ยวมันล้นเดี๋ยวมันล้น
น้ำเยอะมากเลยเนี่ย
เยอะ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 
เยอะ คุ้มค่ามาที่คุ้มค่า
คุ้มค่าที่รอคอยมา2 ปี
อ๋อ
ทำโง่ๆไปเยอะเลยนะทำไปหลายทางเลยนะผิดทางไปเยอะเลย
ครับ
ตอนนี้แสดงว่าไอ้เครื่องหีบเกลียวเนี่ยเอาไปใช้อย่างอื่นกันแล้วกันเนาะ
ไว้
ครับ
ปาล์มไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย
ใช้ ปาไม่ใช้ต้องไปทำ
หมดโอกาสหมดเวลาของปาล์มแล้วเนี่ย
อ่ะเริ่มดีอาจารย์เริ่มไปเรื่อยๆโอเค
โอ้แค่อันนี้มันก็เหลือเฟือแล้ว
ครับ
แสดงว่ารูต้องเจาะเล็กมากนะพี่โกศินทร์
แม่แรง มากที่สุดเล็กที่สุดเลย
ถ้ารูใหญ่ไม่ได้เลยเนี่ยรูใหญ่
ไม่ได้
ติด
รูใหญ่ไอ้เลนมันจะออก
ก็เอาไปจนกระทั่งตัวข้างบนติดพอข้างบนติดแล้วค่อยเอาข้างล่างดันขึ้น
โอ้ โอ้จนหมดแรงทางนี้ก่อน
เอา จนหมดแรงตัวนี้ก่อน
โอ้อย่างนี้มันก็แห้งสนิทสิ
<laughs>
ไม่มีอะไรเหลือ
ตัวแม่แรงเอาไว้สุดท้าย โอเคช้าๆ
เสียดายเราไม่เอาแต่ช่างมาวันนี้เนาะจะช่างดูว่า กี่กิโลมันได้
กลับไปทำเลยกลับไปทำเลย
ไป อาจารย์ไปหามาบอกให้ผมน้ำแหน่
สรุปแล้วทุกบ้านนี่จะมีกระทะมีอะไรทอดหมด
ให้ทางนี้เขาอยู่สกลเดี๋ยวให้เขาไปหาแต่ช่าง
ผม ก็
ผมหาพ่อเล็กเดี๋ยว
อาจารย์หาตาช่างให้หน่อยอาจารย์
แกไปยืมตาช่างแถว ลูกศิษย์ลูกหาแกแถวนี้
อ๋อได้ เดี๋ยวบอกให้นะ
เดี๋ ยวพวกผมสิแกเอาตัวนี้ไปช่างเนาะอาจารย์เนาะเอาไปช่างแล้ว วันนี้สรุปง่ายๆร่วมกันก่อน
พรุ่ง นี้ก็ลองได้อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้อีกครึ่งวัน
ฮะ
พรุ่งนี้ครึ่งวัน
เอาพรุ่งนี้ครึ่งวัน
มันไหลมาใสเจ๋วเลยเนี่ยเป็นเพราะรูมันเล็กนั่นเองเนี่ยเพราะว่าเครื่องทั่วไปนี่ที่เจอรูมันใหญ่ไง
อ๋
ครับ
รูมันใหญ่มันก็ติด
อ
เราก็มีความรู้สึกว่ามัน
มัน
ไม่ได้
เรา
ทีนี้เอาอะไรเจาะนี่รูเล็กเนี่ย
ไม่ทอ ดไม่ได้ลงกลึงเขาทำให้ได้ครับ
ลงคือเขาทำได้อาจารย์
ทอดเหมือนกันอาจารย์ทอดต้องทอดให้ได้ที่มัน
ทอดให้เกือบกรอบแล้วเนาะ
ให้แตก เกือบกรอบ
เปลือกต้องกรอบเลยนะ
พอบีบแล้วออกมาแล้วแห้งสนิทเลย
นั่นมือทอดนั่นมือทอดนั่น
มือทอด
<laughs> มือทอด
ลองมา
ฮะ
มันล้นออกอยู่ในนี้ก็
ก็เมื่อกี้อาจารย์หมุนลงเร็วแรงอ่ะหมุนแรง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนทีหลังได้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องเจาะรูขึ้นอีกหน่อย
อันนี้เหมาะสำหรับทำอาหารปลา
<laughs>
ราคา 7-8 หมื่น
ผม mark ไว้เมื่อกี้นี่เนี่ยใส่ละ ใส่แล้วไปใส่แล้วผม mark ไว้เมื่อกี้เดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่งคำนวณให้
เนี่ยบีบแล้วร้อนเนี่ยมันแยกเลยผมยืนยันแยก
คุณเร็วมากกว่าเครื่องทุกอย่างเลยนะเนี่ย
นี่อาจารย์ นี่
อย่างนี้ลงปาล์มจะถึงการอวสานแล้วนะพี่วิเลย
จบเลย เดี๋ยว
ชาวบ้านทำเองได้หมดแล้วนะ
ผมบอกว่าผมจะทำลานปาล์มแล้ว
สุขสมบูรณ์จะด่าผมอีกแล้วเนี่ยเพื่อนกันเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเขาด่านะพวกเพื่อนฝูงกัน
อ้าวเริ่มเรียนอาจารย์ ฮะยังนะยังนะ
ยังเหรอ
เอาให้
ไปจนหมุนไม่ไป
เออ เออ ครับผมต้องออกแรงหน่อย อย่างนี้ต้องเอาไปรุ่นมารุ่นไอเบียร์นุ่นมาลุยอ่ะ โอเค
โอ้ลำพังไอ้เกียวนี่ก็พอแรง มีแม่แรงอัดก็อีกจะเหลือ
นี่ไงถ้ามันเริ่มแน่นมันไอ้ขี้มันจะออกไง พอเสร็จแล้วขี้มันก็ตกตะกอน
มันยังไม่แห้ง
แสดงว่าคั่วยังไม่ได้ที่
ทอดมันยังไม่แห้งให้เกรียม
อ่า
อ๋ออันนี้มันทอดไม่แห้งครับ
มันยังไม่เกรียมลองดู
อ่า
รีบ
ชุดที่แล้วได้เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเนาะ
ชุดที่แล้วไม่มีอะไรโผล่มาเลยนะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
นี่
เนี่ย
เนื้อแห้ง
มันยังไม่เกรียม
อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะ
เป็นความรู้อยู่ เก็บในคอม
<laughs> โอเคเต็มที่แล้วอาจารย์โอเคโอเคครับไม่แรงเลยครับผม
ส่วนตัวแล้ว
เอาตัวนี้ครับตัวนี้มันจะช่วยได้อันนั้นถอดออก
เราต้องทอดให้เกรียม นี่ก็ทดลอง
ทอดให้แห้งเนาะ
โอเค โอเค
ทอดก็ไม่ได้ใช้น้ำมันดีทอดนะ
อ่าฮะ
ไอ้ใช้ที่เหลือมันทอด
เอาไปเรื่อยๆเลยโอ้
โอ นี่อันเนี้ยถ้าทอดไม่แห้งนะ
้ ทอดไม่แห้ง
มันไม่แห้งจะเป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรเอาไปเลยเอาไปเลย
ตัวนี้ที่ทำให้เป็นไข่อ่ะ
เพราะมันเป็นไข
ครับเอาไปเรื่อยๆอาจารย์ไปเรื่อย
บทผีจะจับยัดมันก็ยัดมาเองครับพี่
ๆเออใช่ใช่
คิดทำกันตั้งหลายปีก็ไม่ได้อะไร
งมหาอยู่
ไม่ได้ทอดใหม่
เอาไปทอดใหม่อันนั้นมันยังไม่แห้ง
เอ
ว่าไม่แห้งเนาะไอ้นี่มันเยอะนี่
อเอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบเอาไปทอดใหม่ ไม่กรอบ
โอ้ ผมหีบกันวันนึงยังไม่ได้ขนาดนี้เลย หีบ
โอ้ยอย่างนี้เล่นทีเดียวสักสี่ท่อไหม
โอ้
โอ้โห
เหลือเฟือเลย
อัดสี่ท่อเลย
แจ๋วเลย
ถ้าท่อใหญ่มันก็คงไม่ดีเท่านี้หรอกท่อขนาดนี้กำลังดีกว่า
ผมว่ามันพอดีมันเนาะ
ใช่เพราะใหญ่มันวิ่งไม่ออก
ถ้าเกินตัว
แต่ถ้าเล่นอย่างนี้สี่ท่อทีเดียวเลยไง
อันนี้มัน4 นิ้วเนาะ
สี่นิ้ว
ครับ สี่ท่อออกมาแล้วทำเป็นบ่อรับเลยนะโอ้โหกดปื๊ด
ทำแป้นได้ที2 อัน
อ่า
สี่ก็สองกระบอก พอแล้ว เขาบอกว่าถ้าได้วัน10 ลิตรผมว่าผมจะเอาวันละ100 ลิตร
<laughs>
มักใหญ่มักใหญ่
มากใหญ่
มักใหญ่
มักใหญ่
10 ลิตรมันแหม ไปไหนมาไหน
เนี่ยเติมรถได้เลยเงี้ยเดี๋ยวไปทำใสทำอะไรแล้วก็เติมรถตากแดดทำใสแล้วเติมรถเลย
ทำให้มัน ชัดๆหน่อย แต่ ไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว
อันไหนอันนี้ที่ต้มไว้ใช่ปะ ที่มันได้ไปต้มกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่เปลี่ยนแปลง มันเริ่มแดงหน่อยๆด้วยซ้ำไปเอาไว้นานๆ
ต้องอาศัยแดดไว้ก่อนใช้เวลา
เม็ดเม็ดเริ่มแตกแล้วเม็ดเริ่มแตกแล้ว
คือเวลาเราไม่ซื้ออยู่แล้วใช่ไหมเราไม่ต้องลงทุนกับมัน
ช่วงหลังเนี่ยแดดไม่ค่อยมีที่บ้าน
เดี๋ยวนี้เริ่มแล้วฝนหายแล้ว
โอ้โห
ถ้าโดนแดดจะ
อะไรหักอะไรหัก
ไม่มันไอ
เอาไม่ทัน
อันนั้นน่ะไอ นี่แหละไอขี้นี่แหละ
พอแล้วมัน นั่นไม่แห้ง
มันไม่แห้งไง
เออไม่
เดี๋ยวเอามาบีบนี่ต่อ
โอเค
เอาแกะเลยงั้นแกะก่อนไหมหรือรอก่อน
เอาแกะ โอเค
พอแล้ว
พอละพอละพอละ
ทำมาหลายปี วันนี้เพิ่งจะเจอ ทางสำเร็จนะทางบรรลุ <laughs> โดยบังเอิญ
โดยบังเอิญ
ถือว่าเป็นบุญนะวันนี้
แสดงว่า
มากาฬสินธุ์เนี่ยบุญ จริงๆเราค้นคว้ากันมาหลายปีกว่าจะเจอ พอเจอแล้วก็รู้สึกว่า ตาสว่าง ทางสะดวก นั่นปุ๊บปลดล็อกดึงปื๊ดขึ้นมางัดปื๊ดขึ้นมาแล้วก็เอานี่คว่ำลงเอาแม่แรงดันปึ๊ด เร็วอยู่
จริงๆทำต่อเนื่องยังได้เลยออโต้ก็ได้นะเนี่ย ไม่ต้องให้คนไปดูมากอะปื๊ดปัดปื๊ดปัดไปเงี้ย
ว้า แฟด
ถูกกว่าเครื่องหีบอีกเงี้ยทำใหญ่ๆก็ถูกเครื่องหีบอีก
ถูกกว่าประมาณ 7-8 พันบาทก็
ไม่คือเอากำลังผลิตเท่ากันเนี่ยยังถูกกว่าเครื่องหีบนะ
เครื่องหีบมันละเอียดอ่อนนะอาจารย์มันต้องทำละเอียดอ่อน
เอาอย่างเงี้ยง่ายดีเผยแพร่ได้เลย
เครื่องมือแบบนี้เครื่องมือคนโบราณ เขาทำมาแต่นมนานแล้วแต่เรา มองข้าม
เราทิ้งไป
คือคนโบราณเขาใช้ไม้ยาวๆอาจารย์ กดคน 3-4 คนนั่งขยมขยมขยมบีบน้ำมันงานี่โอ้ยออกหมดละ
แรงกดมันก็สูงเองอะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ใช้ลิ่มตอกปังปัง ออก โอ้อันนี้มันทอดไม่แห้ง
ทอดแห้งก็เลยบีบไม่แห้งเนาะ
ครับ
เอาไปทอดใหม่ได้ไหมเนี่ย
หีบเลย เดี๋ยวเอาอันใหม่เอาไปทอดใหม่ละ ประมาณครึ่งโลกว่านั้นแล้ว
เม็ดในยังไม่แตกนะเนี่ย
ไม่แตกหรอก แห้งก็ไม่แตก
อ๋อไอ้ที่แห้งก็ไม่แตกแต่ต้องไปบีบสกรูอีกทีหนึ่งใช่ไหม
แต่มันแห้งสนิทเลยไง โอ้ยจานเนี่ย
มันจะไขหน่อย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ได้น้อย
ก็บางทีอาจจะต้องจำเป็นใช้สองระบบเหมือนกันนะ
มันมีไว้ก็ดี
แต่ถ้าทอดให้ดีแล้วจบขั้นตอนเดียวจะง่ายกว่า แล้วเอาไปเลี้ยงส่งเลี้ยงสัตว์ไปอะไรไปทำปุ๋ยไป กินลงปาล์มเลยนะ
อืม